สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำหน่อไม้ดองไว้ทานกันเองนะครับเพราะว่าเราไปซื้อเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาใส่อะไรมาบ้างนะครับแล้วก็วิธีการทำเนี่ยมันสะอาดหรือไม่นะครับถ้าเรามาทำเองเนี่ยเราก็ทานได้อย่างสบายใจนะครับแล้วก็สะอาดปลอดภัยแน่นอนนะครับวัตถุดิบที่เราใช้ก็มีไม่กี่อย่างเท่านั้นเองนะครับหาได้จากในครัวของเรานั่นเองนะครับใช้เวลาดองแค่ 3-5 วันเราก็สามารถเอามาทานได้แล้วนะครับทำง่ายแล้วก็เอามาทำได้หลายเมนูด้วยนะครับวิธีนี้นะครับเราสามารถเก็บไว้ได้เป็นปีเลยนะครับหน่อไม้ก็จะขาวสะอาดสวยแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้นะครับอย่างแรกก็จะเป็นหน่อไม้นะครับเป็นหน่อไม้หวานประมาณ1กิโลกรัมนะครับต่อไปเป็นเกลือสำหรับแช่หน่อไม้ก่อนที่เราจะไปดองนะครับ2คืนเราใช้2ช้อนโต๊ะครับต่อไปเป็นน้ำซาวข้าวเราใช้ประมาณ1ลิตรครับแล้วก็เกลือสำหรับดองนะครับ2ช้อนโต๊ะแล้วก็โหลสำหรับดองหน่อไม้นะครับขั้นแรกเรามาเริ่มจากการปอกหน่อไม้นะครับเราหั่นส่วนหัวออกนะครับจากนั้นเราก็ฝานเฉียงๆจากหัวลงไปถึงโคนเลยนะครับวิธีนี้มันจะทำให้แกะได้ง่ายขึ้นนะครับจากนั้นเราก็บิดส่วนที่เปลือกที่มันแข็งๆออกให้หมดเลยนะครับเราก็จะได้เหลือแต่ส่วนที่ขาวๆแล้วก็อ่อนๆนะครับจากนั้นเราใช้มีดฝานสีน้ำตาลตรงโคนออกด้วยนะครับเพราะว่าตรงนั้นมันจะแก่นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะสับเหมือนสับมะละกอเลยนะครับสับแล้วก็ฝานออกเป็นเส้นๆแบบนี้นะครับหรือใครจะฝานให้เป็นแผ่นๆก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราจะเอาไปทำเป็นเมนูอะไรนะครับถ้าใครเอาไปผัดหรือเอาไปยำนะครับก็ทำเป็นเส้นๆแบบนี้ก็จะเหมาะนะครับหรือถ้าใครชอบเอาไปจิ้มน้ำพริกหรือเอาไปแกงนะครับเราก็ฝานเป็นแผ่นๆก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านเลยนะครับจากนั้นเราก็ทำแบบนี้นะครับไปจนครบทุกหน่อเลยนะครับพอเราได้หน่อที่เราสับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นเรามาเติมน้ำเปล่าลงไปจนท่วมหน่อเลยนะครับแล้วเราก็ใส่เกลือลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครับจากนั้นเราก็คนเกลือให้มันทั่วๆนะครับเราไม่ต้องขยำนะครับแค่คนๆให้มันทั่วกันก็พอแล้วนะครับจากนั้นเราก็ปิดฝาแล้วเราก็หมักทิ้งไว้ประมาณ2คืนครับขั้นตอนนี้มันจะช่วยให้หน่อเราขาวไม่ดำนะครับแล้วก็ลดความขมความขื่นของหน่อด้วยนะครับพอครบ2คืนแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดนะครับเราล้างน้ำเปล่าทิ้งประมาณ 3-4 น้ำนะครับ นี่นะครับหน่อของเรานะครับเวลาเราเอาไปดองเนี่ยมันก็จะขาวแล้วก็ไม่ดำนะครับแล้วก็ความขมความขื่นของหน่อเนี่ยมันก็จะถูกล้างออกไปด้วยนะครับ เวลาเรานำหน่อไม้ดองไปปรุงอาหารนะครับเราไม่ต้องไปต้มน้ำทิ้งเลยนะครับเราแค่ล้างทำความสะอาดเราก็สามารถไปปรุงอาหารได้เลยนะครับขั้นตอนนี้เราดองทิ้งไว้เป็นปีหน่อก็ไม่เหลืองไม่ดำนะครับหน่อก็ยังจะขาวสดใสแบบนี้อยู่นะครับ พอเราล้างทำความสะอาด 3-4 น้ำแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาบีบเอาน้ำออกก่อนนะครับ ใช้วิธีการกดหรือการคั้นเอาน้ำออกแบบนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องถึงกับแห้งก็ได้นะครับ วิธีการนี้มันจะช่วยให้หน่อไม้เนี่ยมันดูดซึมน้ำซาวข้าวหรือว่าน้ำดองได้ดีขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็เทเกลือลงไปประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ แล้วเราก็คลุกเคล้าเกลือกับหน่อไม้ให้เข้ากันนะครับ ขั้นตอนนี้เราสามารถเติมน้ำซาวข้าวลงไปได้เล็กน้อยนะครับเพื่อที่มันจะได้คลุกเคล้าแล้วก็เข้ากันได้ง่ายขึ้นนะครับ พอเราขยำหน่อไม้กับเกลือเข้ากันได้ดีแล้วนะครับเราก็นำหน่อไม้ใส่ขวดโหลได้เลยครับ เราทำ1กิโลนะครับก็จะได้ประมาณ1โหลพอดีเลยนะครับ พอนำหน่อไม้ใส่ขวดโหลเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเทน้ำซาวข้าวลงไปให้เต็มขวดโหลเลยนะครับ พยายามเทให้ท่วมหน่อไม้นะครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับปิดฝาแล้วก็ดองไว้ 3-5 วันเราก็สามารถเอามาทานมาปรุงอาหารได้แล้วนะครับวิธีการนี้ทำง่ายมากๆนะครับในช่วงที่หน่อไม้ออกเยอะๆหรือว่าราคาถูกๆนะครับเราสามารถเอามาทำใส่ขวดโหลดองไว้หลายๆขวดนะครับเวลาเราจะทานเราก็สามารถเอามาทานได้เลยนะครับสะอาดปลอดภัยแล้วก็เปรี้ยวเค็มกำลังดีเลยนะครับเพื่อนๆลองไปทำทานดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ